เรามาต่อกันนะครับ เพราะว่ามีคนบอกว่างงพี่หมอพูดอะไรนะครับ พี่หมอก็เลยมา ไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพรก.ต่างกับพรบยังไง โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวการคืนเงินประกันสังคมนะครับ พี่หมอยังไม่กินข้าวเลยนะครับ ก็กินดัชมิลก่อนนะครับ เป็นหลวงพี่ดัชมิล คลิปนี้ให้ถามเลยนะครับ ถามได้ทุกอย่าง แต่ว่าจะเน้นนะครับพรก.ย่อมาจากพระราชกำหนด พรบย่อมาจากพระราชบัญญัติ อันดับแรก ต่างกันจากที่มานะครับ พรก.มีที่มาจากอะไรนะครับพรก.มีที่มาจากตัว รัฐบาลนะครับ เป็นอำนาจสูงสุดของตัว ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นคน สามารถนะครับ ออกหรือตราพระราชกำหนดออกมาได้นะครับ ก็มีเทคนิคต่างๆมากมาย ส่วนพรบหรือพระราชบัญญัตินะครับ เกิดจาก รัฐสภานะครับ เป็นอำนาจของผู้แทนราษฎร เป็นอำนาจของ สมาชิก วุฒิสภานะครับ ออกกฎหมายในนามของประชาชนนะครับ ที่มาก็คือ1ต่างกันนะครับ ตัวพรก.ออกจากรัฐบาลนะครับ พรบนะครับ พระราชกำหนดออกจากรัฐสภานะครับ ต่างกันที่ความเร็วนะครับ ความเร็วนะครับ พรก.ออกปุ๊บมีผลปั๊บนะครับ อย่างเช่นพรก.ฉุกเฉินพรก.แบบ ฉุกเฉินจากแบบน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ วาตภัยออกพรก.ออกมานะครับ หรือพรก.ฉุกเฉิน เรื่องของการชุมนุมนะครับ ออกปุ๊บมีผลปั๊บวัน2วัน3วันได้เลยนะครับ ส่วนพรบ ร่างออกมาปุ๊บนะครับ ผ่านเพียบ จุดกำเนิดของพรบนะครับ พระราชบัญญัติมีมากมายนะครับ อย่างเช่น ประชาชนเข้าชื่อกันนะครับ เข้าชื่อกันเพื่อเสนอ กฎหมายได้นะครับ เท่าไหร่ครับ ระดับพรบ 10,000 คนนะครับ นอกจาก ประชาชนสามารถเสนอแล้วสสนะครับ เข้าชื่อกันเท่าไหร่ฮะ20 คนนะครับ ก็เปรียบเหมือนแบบสส1คนมีตัวแทนนะครับ แทน500 คน นะครับ เป็นหมื่นคนนะครับ ก็ สามารถเสนอแก้กฎหมายหรือสร้างกฎหมายได้นะครับแล้วก็เขาให้อำนาจคณะรัฐมนตรีอีกนะครับรัฐมนตรีมีอำนาจเยอะเลยเพราะว่าถือเป็นว่าเป็นผู้บริหารประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้ง3จุดนี้นะครับเสนอเข้ารัฐสภาก็ต้องไปผ่านกระบวนการของรัฐสภานั่นเองนะครับถึงออกมาเป็นกฎหมาย ปัจจุบันตัว ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่5เกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็เกิดขึ้นจากฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายบริหารคือใครก็คือคณะรัฐมนตรีนะครับตอนนี้ได้รับการ เสนอจากตัวสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ให้ คณะรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้เสนอตัวร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมเข้ารัฐสภา เป็นแค่จุดสตาร์ทนะครับในการแก้กฎหมายในระดับพระราชบัญญัตินั่นเองนะครับซึ่งมันก็ต้องมีแบบผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกา ผ่านเข้าไปยังรัฐสภาในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร3วาระนะครับสมาชิกสภาวุฒิสภาอีก3วาระนะครับ ผ่าน step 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 ออกมาเป็นกฎหมายนะครับกฎหมายผ่านตัวท่านนายกนะครับเป็นคนทูลเกล้าถวาย พระมหากษัตริย์นะครับประกาศออกมานะครับพี่หมอได้ยิน แม่นางหลี่นะครับมีคนให้ฉายาเป็นแม่นางหมื่นลี้ สัมภาษณ์แต่ละทีพูดไม่เหมือนกันนะครับตอนแรกสัมภาษณ์ FM นะครับ 92.5 บอกว่าประมาณปลายปีนี้มีผลนะครับล่าสุดนะครับเป็นรายการทีวีสัมภาษณ์บอกว่าต้นปีหน้ามีผลนะครับเดี๋ยวให้สัมภาษณ์อีกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่หมอขอ พยากรณ์นะครับ ถ้าไม่ได้มีอะไรที่พิเศษนะครับ ตัวสสในระบบของรัฐสภาไม่ได้จะแปรยติเร่งด่วนนะครับ3วัน7วันนะครับในส่วนของสสนะครับเชื่อว่านะครับ จะใช้เวลา1ปีทูลเกล้าถวายอีก3เดือนนะครับปี3เดือนแล้วก็ เสนอออกมาและเป็นกฎหมายแล้วนะครับค่อยออกตัว กฎกระทรวงนะครับถ้าเขาร่างไว้แล้วโอเคอีกเดือนหนึ่งถ้าเขาแบบยังไม่ร่างเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงนะครับมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับยิ่ง มีคนออกมาคัดค้านนะครับมีคนออกมาไม่เห็นด้วยเยอะๆอย่างเช่น เขาจะใช้ระบบก็คือ ใช้ยังไงฮะเขาจะใช้ให้กับผู้ประกันตนเท่านั้นนะครับผู้ที่เป็นผู้ประกันตนไม่ได้เงี้ยต้องมีคนออกมาคัดค้าน นะ ที่เป็นผู้ที่ออกมาแล้วนะครับหรือเขาจะไม่ให้กับคนที่เพิ่งรับบำนาญใช่ไหมฮะมันอาจจะมีคนออกมาคัดค้านเพราะว่าคนรับบำนาญอาจจะเนื่องด้วยถูกบังคับนะครับ เขาก็อยากได้เงินก้อน เชื่อว่าตัวกฎกระทรวงที่จะออกมาให้เลือก ก็อาจจะมีข้อปลีกย่อย ซึ่งคงไม่ได้ออกมาได้ทันทีนะครับออกมาทันทีคงไม่สมบูรณ์เขาคงพยายาม คิดแล้วคิดอีกกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกนะครับถึงจะ มีผลนะครับ นะครับตัดอันดับแรกนะครับกลับไปที่พรก.กับพรบ.สองอันนี้ก็รู้ๆอยู่แล้วนะครับว่าอำนาจพรก.เนี่ยเป็นของรัฐบาลออกปุ๊บ มีผลปั๊บนะครับใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับแต่ใช้ระยะเวลาสั้นๆนะครับ หนึ่ง ตัวพรก.นะครับใช้เวลาน้อยในการออกมีผลบังคับสั้นๆ ส่วนพรบใช้เวลายาวมากนะครับ เขาเรียกว่าอะไรบังคับใช้นาน นะครับใช้เวลา ระยะเวลาในการออกมาเป็นกฎหมายระยะเวลานานแล้วก็บังคับใช้นานเช่นกันนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างมีคนงงคนไม่เข้าใจนะครับคนหวังแต่เอ้ยเมื่อไหร่ได้กู้เมื่อไหร่ได้กู้นะครับตอนนี้เขาไม่ได้ใช้เขาใช้เขานะครับก็คือหมายถึงตัว คนที่มีอำนาจนะครับ พยายามแก้กฎหมายนะครับ เพื่อ ให้พวกเราเข้าถึงเงินของเราโดยมีเงื่อนไขมากมายนะครับตอนนี้แบบทุกคนแบบ อุ้ย ผมจะได้ไหมหนูจะได้ไหมฉันจะได้ไหมนะครับ ตอบว่ายังตอบไม่ได้จริงๆนะครับแต่ดูจากท่าทีและถ้อยคำที่เขาพูดนะครับซึ่งมีอะไรใหม่ๆที่พี่หมอแบบว่าเห็นแล้วแบบ คิดว่ามันคงจะไปในแนวนั้นคือเขาส่งเสริมนะครับให้เราอ่ะมีกินตอนแก่นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยยังไงอย่าไปรับบำเหน็จออกมาเลยสิ้นคิดนะครับ คิดน้อยไปหน่อยนะครับคิดสั้นเยอะหน่อย ไปรับเงินบำเหน็จออกมาคุณรับมา 300,000 นะครับคุณใช้แป๊บเดียวก็หมดเขาคงคิดอย่างนั้นนะครับเขาก็เลยมีคำคำหนึ่งที่จะจ่ายเรานะครับเรียกว่า บำนาญจ่ายล่วงหน้าเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าอันนี้ก็เป็นแบบส่งเสริมบำนาญนะครับคนที่จะกู้นะครับหรือคนที่จะคืนเขาก็ไม่ได้ให้คนที่จะคืนแบบว่าที่อายุไม่ถึงที่ส่งมาไม่ถึง180นะครับเขาจะให้คนที่ส่ง180 1จำกัดปริมาณคนถูกไหมครับเพื่อให้คนมาขอคืนไม่เยอะนะครับคนที่ต้องส่งมาทั้งหมด15ปีถึงจะได้คืนอันนี้คือหลักของเขาแล้วเขาเมื่อส่งมา15ปีแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณก็ไม่ได้คืนมาเป็นบำเหน็จ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ได้มีเงินสามารถที่ไปจ่ายคืนเป็นก้อน เมื่อคุณอายุ55คุณก็ยังต้องไปรับแบบ 3,000 4,000 5,000 มุนคุณกู้มา 30,000 ถูกไหมฮะกว่าคุณจะมีไปคืนเขาได้ นะฮะคุณก็ต้องเก็บสะสมสะสมสะสมแล้วไปคืนมันก็อาจจะไม่ทันต้นทันดอกเพราะงั้นเขาก็อาจถ้าเราเป็นหนี้เขาอาจจะบังคับด้วยการมาแชร์นะครับแบ่งปัน ตัวเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเอาไปคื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 น นะครับ นี่ก็คือ ที่ไปและที่มา เพราะฉะนั้นถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่หมอไม่ได้เรียกร้องเอาพระราชบัญญัติอย่างเดียว การขอเลือกพี่หมอให้เป็นพระราชบัญญัติไปค่อยๆแก้นะครับ การขอกู้นะครับ ก็อยากจะให้ออกมาเป็นแบบ เป็นพระราชบัญญัตินะครับ ส่วนการขอคืนพี่หมออยากให้คืนแบบถ้วนถ้วนถ้วนหน้าทุกคน ใครอยากคืนตามพระราชกำหนดนะครับ จะได้เร็วนะครับ ก็เลยเสนอนะตามหลักและเหตุผลก็คือ 1 เป็นอำนาจของตัวคณะรัฐบาลออกปุ๊บได้ปั๊บ <laughs> นะครับ 2 ก็คือ มีผลบังคับใช้ในระยะสั้นๆนะครับคุณคืนเสร็จคุณก็ยกเลิก แล้วคุณก็เอา concept ตรงนี้ถ้าดีเอาไปเขียนลงในตัวพระราชบัญญัตินะครับ เอาไปต่อเป็นบังคับในพระราชบัญญัติได้ ในการคืนครั้งต่อๆไปนะครับ ค่อยๆก็ไปค่อยๆแก้ในรัฐสภาซะ นะครับ ก็ประมาณนี้มีใครมีคำถามไหมครับว่าเอ๊ะพี่หมอมาขออะไร หนูไม่เห็นรู้จักเลยพระราชกำหนดคืออะไร พระราชบัญญัติที่แก้อยู่คือพระราชบัญญัติเหรอ นะครับ มันก็คือกฎหมายนะครับ คนทั้งคนตัวกองทุนประกันสังคมทำตามกฎหมาย พระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ตอนนี้มันไม่มีเขียนเอาไว้ว่าจะให้คืนยังไง จะให้กู้ยังไง ก็เลยต้องออกกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติแต่มันช้า ก็เลยคิดว่าให้ท่านนายกเนี่ยออกกฎหมายพิเศษมานะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะสั่งมาในพระราชบัญญัติที่เป็นการเงินได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้คุณออกมาเป็นพระราชกำหนดแล้วคุณหาเงินให้นะครับ ใครมากู้ พอคุณแก้กฎหมาย2 ปีนะครับ คุณก็เอาไอ้ตัวเงินที่เขาคืนออกมาเนี้ยเอามาคืน ตามเงินกู้ หรือว่าเงินยืมหรือเงินคืนตรงนี้ก็ได้นะครับ มันมีวิธีคิดอีกหลากหลายมุมหลากหลายแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็น แก้กำปั้นทุบดินแบบพระราชบัญญัติอย่างเดียว ซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ อีกปีเศษๆนะครับ แล้วก็ติดปัญหาอีกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ปีเสร็จแล้วจะแก้เสร็จนะครับ ระยะเวลาของรัฐบาลนี้เหลืออีกแค่ ไม่กี่เดือนแล้วนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาเหลือแค่9 เดือนนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาหรือประมาณ 8-9 เดือนนะครับเขาก็จะไปแล้วนะครับ เราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าเขาจะได้กลับมาศาลต่อถูกไหมฮะใครๆก็บอกโอ้ยต้องมาต่อนะครับไม่รู้เขาอาจจะไม่ให้คุณต่อก็ได้นะครับถ้าเลือกตั้งมา หรืออาจจะต่อก็ได้แต่เปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจนะครับยากมากนะครับกับ การเมืองไทยในปัจจุบัน2คนที่มาใหม่เขาต้องคิดตามหรือเปล่าครับเขาต้องคิดให้เหมือน รัฐมนตรีคนนี้หรือเปล่าฮะ ไม่ถูกไหมฮะไม่จำเป็น พี่หมอก็ยังคิดไม่เหมือนเลยถูกไหมฮะ แต่พี่หมอไม่ได้มีอำนาจเพราะฉะนั้นพี่หมอก็คือได้แต่คิดนะครับ คิดแล้วก็พูดพูดแล้วก็เขาอาจจะเอาไปมองไปทำหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิทธิพี่หมอที่จะพูดจะคิดถูกไหมฮะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟังหรือไม่ฟังก็ได้ นะครับ เราไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นนะครับพวกนี้คืออำนาจทั้งนั้นนะครับนโยบายก็คืออำนาจนะครับการใช้อำนาจต่อประชาชนนะครับใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยรวมก็เป็นกฎหมายมหาชนนั่นเองนะครับ วันนี้ไม่มีใครถามเลยถามได้ทุกเรื่องนะครับไม่ได้คุยเฉพาะเรื่องพระราชกำหนดพระราชบัญญัตินะครับ ถามได้นะครับถามได้ทุกเรื่องนะครับถ้าไม่ถามนะครับพี่หมอจะสรุปละพระราชกำหนดกับพระราชบัญญัติต่างกันที่มานะครับพระราชกำหนดมาจากรัฐบาลมาจากคณะนายกพระราชบัญญัติมาจากรัฐสภานะครับ2นะครับใครเสนอนะครับคนที่มีอำนาจเสนอก็คือท่านนายกฝั่งนี้คนที่มีอำนาจมีอยู่3ส่วนประชาชน10,000คนเสนอกฎหมายสส20คนนะครับคณะรัฐมนตรีเสนอได้อีกนะครับคณะรัฐมนตรีมีสิทธิพิเศษเยอะมากนะครับระยะเวลา พระราชกำหนด นะครับ มีผล ค่อนข้างรวดเร็วนะครับวัน2วัน3วันเดือนหนึ่งมีผลเลยนะครับพระราชบัญญัติ กว่าจะผ่านขั้นตอนนะครับกระบวนการต่างๆใช้เวลานะครับหลังจากที่เข้าสภาแล้วอีกปีเศษๆแน่นอนเร็วที่สุดนะครับบางพระราชบัญญัติออกมา20ปี10ปียังไม่ผ่านเลยครับเพราะว่า ตัวสสไม่เห็นด้วยนะครับ ตัวสวไม่เห็นด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ออกมาก็ยังแก้กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้เร็วฮะ3ก็คือการบังคับใช้นะครับตัวพระราชกำหนดนะครับบังคับเพราะเป็นเหตุจำเป็นเหตุฉุกเฉิน ออกเร็ว แล้วก็ จบเร็วนะครับพระราชกำหนดพระราชบัญญัตินะครับตะกี้พระราชกำหนดออกเร็วจบเร็วพระราชบัญญัติออกช้าบังคับนานนะครับกว่าจะแก้กฎหมายทีใช้เวลาอีกนานอีกนะครับ ส่งมา22ปีค่ะมีสิทธิ์ไหมคะโครงการนี้ส่งมา15ปีมีสิทธิ์ครับโครงการนี้ <laughs> แต่จะมีสิทธิ์แบบไหนนะครับถ้าคุณไม่ใช่ผู้ประกันตนนะครับเหมือนเขาจะแบบไม่อยากให้มายุ่งกับเงินเขาครับ แล้วจะประมาณใช้ปีไหนคะคุณอัชรานะครับ อันไหนครับพระราชบัญญัติก็ประมาณสักปี67ไอ้6667ครับ แม่นางพันลี้นะครับบอกแล้วนะแม่นางหมื่นลี้ไม่ใช่พันลี้มีคนเรียกนะพี่หมอเลยติดแม่นางหมื่นลี้นะครับบอกว่า อะไรฮะบอกว่าต้นปีเจ้า <laughs> ไม่รู้จริงหรือเท็จนะครับตอนแรกบอกว่าปลายปีนี้เจ้า นะครับก็เปลี่ยนเป็นต้นปีหน้าเจ้านะครับ มีคนถามนะครับพี่หมอก็ไม่รู้นะครับพระราชกำหนดก็ออกปุ๊บได้ปั๊บนะครับ ออกปุ๊บจะได้ปั๊บนะครับ ออกเร็วๆครับผมอะไรออกเร็วๆฮะเอาแบบไหนดีพระราชกำหนดหรือพระราชบัญญัติฮะ ปัจจุบันนี้นะครับคุณจับฉ่ายไม้ด่างนะครับโอ้โห กำลังเป็นเทรนด์เลยนะครับไม้ด่างปัจจุบันนี้เรายังรับบำเหน็จ บำนาญบำเหน็จอายุ55ปีใช่ไหมคะมีข่าวจะขยายไป60ปี ปัจจุบันนี้เรายังรับอยู่ที่55ปีครับมีข่าวจะขยายไป60ปีแน่ๆครับมีข่าวครับแต่ยังไม่มีผลครับ นะครับสรุปอายุยังไม่ถึง55ปีจะได้หรือเปล่าครับยังไม่ได้ครับตอนนี้ต้องรอแก้กฎหมายก่อนนะครับพรบฉุกเฉินไม่มีฮะมีแต่พรกฉุกเฉินนะครับคุณอชิระมณีศรี ยังมีคนไม่เข้าใจเยอะฮะพรกนะครับฉุกเฉินไม่มีพรบฉุกเฉินนะครับมีแต่พรกพระราชกำหนดฉุกเฉิน พระราชบัญญัติมีทั่วๆไปอย่างพระราชบัญญัติประกันสังคมพระราชบัญญัติ ว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งพระราชบัญญัติว่าด้วย พระราชบัญญัติสัตวแพทย์สภาอะไรพวกนี้ครับพระราชบัญญัติ โอ้มีอีกเยอะฮะพระราชบัญญัตินะครับ คุณอชิระมณีศรีนะครับพรบไม่มีฉุกเฉินนะครับมีแต่พรกฉุกเฉินนะครับเข้าใจใหม่ นะฮะพรกฉุกเฉินทำได้ไม่ทำนะครับทำได้เขาไม่ทำอ่ะเป็นคำถามที่ดีพรกฉุกเฉินทำได้ไม่ทำสาเหตุที่จะทำพรกฉุกเฉินก็คือตามชื่อนะครับมีเหตุฉุกเฉินที่ให้ต้องทำนะครับอย่างเช่นไม่มีกฎหมายนะครับควบคุมเอาไว้ยกตัวอย่างอย่างเช่นการออกมาชุมนุมนะครับ เป็นสิ่งที่ทำได้แต่นะครับในช่วงโรคระบาดนะครับเขาก็ไม่ได้มีว่าให้ห้ามทำถูกไหมฮะเพราะงั้นเขาก็เลยกำหนดออกมานะครับห้ามออกมาชุมนุม นะครับก็เลยแบบ เขาก็อยากจะทำถูกไหมฮะก็เลยทำนะครับแล้วก็อ้างว่ากลัวโรคระบาดแบบนี้ครับก็เลยออกมาเป็นพระราชกำหนด ชุมนุมนะครับพระราชกำหนดแบบฉุกเฉินในช่วงโควิดนะครับห้ามมิให้มีการรวมตัวกัน นั่นเองนะครับเขาก็ออกมานะครับไม่กี่วัน นะประชุมแบบ ประชุม ที่ประชุมของโควิดใช่ไหมฮะออกมาปุ๊บมีผลบังคับปั๊บนะครับ มีใครมีคำถามไหมเอ่ยนะฮะ คือพี่ออกจากระบบคือพี่นะครับจับฉ่ายไม้ด่างคือพี่นะครับเรียกพี่ได้นะครับเรียกพี่ พี่หมอก็เรียกพี่ได้ครับออกจากระบบประมาณ3ปีปีหน้า55แล้วอยากจะพิจารณาบุคคลกลุ่มนี้ด้วยค่ะ <laughs> เขาไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเขาคงจะต้องไปดูนะครับที่กฎกระทรวงนะครับอีกสัก ปี3เดือนค่อยมาดูฮะ ว่าเขาจะพิจารณาบุคคลกลุ่มนี้หรือเปล่านะครับที่ออกไปแล้วนะครับว่าจะให้กู้ให้คืนให้เลือกหรือเปล่านะครับเขาอาจจะไม่ยอมนะครับอาจจะแบบต้องมาเป็นผู้ประกันตนถึงจะมีความสามารถในการเลือกตรงนี้ได้นะครับ ช่วงโควิดระบาดหนักกว่าการชุมนุมอีกเดือดร้อนทั้งปีนะครับ คุณอาชิระโควิดระบาดหนักกว่าชุมนุมอีกเดือดร้อนทั้งปีนะครับ โควิดระบาดหนักกว่าการชุมนุมอีกเดือดร้อนทั้งปี <laughs> คืออะไรฮะตอนนี้เราต้องมาช่วยนะครับช่วยท่านนายก ให้อะไรดีครับ ให้สามารถออก พระราชกำหนดได้นะครับก็ต้องนะครับผมก็ต้องมองว่าเฮ้ยฉุกเฉินพวกเราเดือดร้อนพวกเราจะถูกยึดบ้านพวกเราจะถูกยึดรถพวกเราจะไม่มีเงินกินถูกไหมฮะเอาเงินตรงนี้นะครับเหมือนที่เขาบอกครับว่าขอคืนเนี่ยจะคืนในภาวะฉุกเฉินภาวะจำเป็น อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นระบาดโควิดอย่างเช่นอะไรฮะพายุเข้าถูกไหมฮะอย่างเช่นวาตภัยเข้าในหมู่บ้านในจังหวัดนะครับเขาประกาศเป็นจังหวัด ที่ประสบอุบัติภัยจังหวัดนั้นอาจจะได้คืนเงิน <laughs> นะครับ แล้วเขาก็บอกนะไม่ใช่มีเฉพาะระดับ ระดับชาตินะครับเขาเรียกว่าเป็นระดับแห่งชาติ อุบัติภัยแห่งชาติไม่ใช่อุบัติภัย ความจำเป็นส่วนบุคคลอย่างเช่นคุณเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับเขาก็ให้เอาไปคืนเพราะฉะนั้นทำไงฮะให้มีคนมาฟ้องคุณก่อนนะครับแล้วคุณก็ถูกพิพากษาเป็นบุคคลล้มละลาย <laughs> นะฮะก็ไปเอาคืนได้ฮะจัดหน่อย คืออะไรฮะคุณช็อป จัดหน่อยครับต้องการคืนครับมาเป็นทุนให้พี่หมอจัดเหรอพี่หมอไม่ใช่แบบว่า เจ้าหนี้เงินกู้นะครับพี่หมอจัดให้ไม่ได้ครับ <laughs> หรือเปล่าฮะคุณช็อปจะให้พี่หมอจัดเงินกู้ให้เหรอครับจัดไม่ได้นะครับพี่หมอไม่ได้มีเงินเอามาปล่อยกู้ คือพี่ออกจากระบบประมาณ3ปีแล้วปีหน้า55อยากให้พิจารณาบุคคลกลุ่มนี้ด้วยพิมพ์มาซ้ำนะครับหรือเปล่า เงินสมทบชราภาพรัฐบาลสมทบไหมครับพี่หมอเงินสมทบชราภาพรัฐบาลสมทบน้อยมากนะครับพี่หมอส่งมา25 ปีนะมีชราภาพ23 ปีมีอยู่ 1,800 นะ คุณนั่นมีเท่าไหร่ครับเงินสมทบชราภาพคุณ อวิรุธไพบูลย์มีเงินสมทบชราภาพของรัฐบาลเท่าไหร่ฮะช่วยพิมพ์หน่อยฮะใครแต่ละคนที่ดูพี่หมออยู่รวมกัน30กว่าคน มีเงินชราภาพมีเงินสมทบชราภาพจากรัฐบาลไหมฮะ จริงค่ะทุกวันนี้กู้ยืมตลอดไหนจะเทอม ไหนจะค่าหนังสืออีกจีปาถะนะครับ คุณชิชนกวิบูลย์กุลนะครับ อันนี้คือเอายืมไปเรียนเองเหรอครับกยศฮะ <laughs> นะฮะ จัดของเงินชราภาพคืนหมายความว่าไงฮะจัด พี่หมอไม่ใช่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจัดให้ไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่ได้จัดแบบนั้นเราต้องแบบรณรงค์นะครับร่วมกันรณรงค์ให้เขาแบบจัดให้เราทันทีให้นายกจัดพรก.ให้เราฮะ ลดเงินสมทบใช่ไหมคะ ลดเงินสมทบใช่ไหมคะหมายความว่าไงฮะอยู่ดีๆพิมพ์คำว่าลดเงินสมทบ108,000ครับพี่หมอไม่ใช่ครับหมายถึงว่าคุณอนิรุทธมีเงินสมทบชราภาพจากรัฐบาลเท่าไหร่นะครับพี่หมอมีอยู่ 1,800 นะครับ นะฮะคุณอนิรุทธพิมพ์มาถามเองไม่ใช่เหรอครับว่า คุณอนิรุทธพิมพ์มาถามเองไม่ใช่เหรอเงินสมทบจากรัฐบาล สมทบไหมครับพี่หมอบอกสมทบครับสมทบน้อยนะครับเขาสมทบใน คราวไหนก็คือคราวที่เขาประกาศลดเงินสมทบลดเงินสมทบโดยรวมมันทำให้เงินสมทบชราภาพลดลงนะครับ เหมือนปี2ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวเขาก็เอาเงินสมทบจากรัฐบาลมาโปะให้เรา ให้สำหรับคนที่จะได้ก็คือคนที่รับเป็นเงินบำเหน็จชราภาพเท่านั้นคนที่รับบำนาญไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น ยืมได้หรอคะกยศม.1 ค่ะม.ไม่แน่ใจต้อง15ขึ้นหรือ15ขึ้นหรือ18ขึ้นครับถ้าม.1 อายุ15 18ไม่แน่ใจครับ ไม่น่าจะยืมได้ครับยืมไม่ เด็กที่บ้านม.ปลายยืมได้ป่ะครับพี่หมอไม่รู้เลยครับเพราะว่าเด็กที่บ้านเขาไปยืมกันเองนะครับ เงินสมทบประมาณ200,000 270,000โอ้โหมีถึง 270,000 เลยเหรอครับเงินสมทบชราภาพไม่พี่หมอถามว่า แต่ละท่านเนี่ยมีเงินสมทบจากรัฐบาลเท่าไหร่นะครับไม่ได้หมายถึงของตัวเองนะครับ เปิดโอกาสให้ถามนะครับให้ถามอีก นะฮะ ถ้าไม่มีใครถามนะพี่หมอสรุปความ ไลฟ์นี้อีกทีหนึ่งเผื่อคนเข้ามาดูนะครับพรก.ต่างจากพรบดังต่อไปนี้1ที่มานะครับมาจากท่านนายกของพรก.ที่มาพรบมาจากรัฐสภานะครับใครเป็นคนออกก็คือนายกอันนี้ก็คือประชาชนสสครม.นะครับในการออกพรบนะครับระยะเวลาพรก.รวดเร็วนะครับออกปุ๊บได้ปั๊บพรบกว่าจะออกช้านะครับ การบังคับใช้นะครับ ตัวพรก.ออกในช่วงสั้นๆแล้วก็ยกเลิกพรบมีผลบังคับตลอดไป คืนเงินชราภาพให้ทุกคน 50% ให้ทุกคนไปเลย ใครอายุ 55 คืนให้หมด ไม่น่าเรื่องมาก แค่ออกพรกฉุกเฉินเร่งด่วน <laughs> ดีครับพิมพ์มาแบบนี้ดี เงินสมทบจากรัฐบาลคือตรงไหนดูยังไง การดูเงินสมทบนะครับ โหลดแอป SSO Connect ก็ได้ หรือไปที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ไปลงทะเบียนเป็นสมาชิก เสร็จแล้วมันจะมีช่องเงินสมทบชราภาพนะครับ เข้าไปกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินสมทบชราภาพของผู้ประกันตน ของนายจ้าง แล้วก็ของรัฐ ไปดูช่องที่3ฮะของรัฐนะครับ ไปดูช่อง3ของรัฐ คุณนฤมล 115,000 ไม่ใช่พี่หมอไม่ได้ถามเงินสมทบชราภาพทั้งหมด ถามเงินสมทบชราภาพในส่วนของรัฐบาล เวลารัฐบาลออกพรกกู้เงินทำไมออกเก่งจังทำไมให้ประชาชนเดือดร้อน นะครับอันนี้คือความคิดเห็นนะครับ พี่หมอก็ตั้งแต่เช้ายังไม่กินข้าวนะครับ ก็ขอกินนะครับ หลวงพี่ดัชมิล มีใครมีคำถามอะไรไหมฮะ ถ้าไม่มีก็ เอาไว้เจอกันในไลฟ์ถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรดีๆนะครับ หรือมีอะไรที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หรือใครมีสงสัยอะไรเยอะๆพี่หมอก็จะมาไลฟ์ ให้ฟัง นะครับ เพื่อ ให้ทุกคนสามารถฟังไปด้วยถามไปด้วย เพื่อเป็นประโยชน์แก่กันและกัน แล้วก็คนที่มาฟังตามทีหลังนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คนจะได้รู้ว่าพรก.และพรบต่างกันยังไงนะครับ ตามที่ได้อธิบายไปแล้ว ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ